คุณผู้ชมครับ เกษตรกรแปลงใหญ่กาแฟบ้านมณีพฤกษ์นะครับที่ตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเขามีวิธีการวางแผนนะครับทั้งการผลิตการควบคุมต้นทุนการเพิ่มผลผลิตแล้วก็รักษามาตรฐานคุณภาพผลผลิตอย่างไรนะครับถือประสบความสำเร็จติดตามได้จากรายงานครับ
แปลงใหญ่กาแฟบ้านมณีพฤกษ์ ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ตัวอย่างการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ เพื่อพัฒนาการทำเกษตรกรรมที่สามารถเติบโตได้ทั้งคนและป่า รังสรรค์เมล็ดกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ ขึ้นทำเนียบ กาแฟคุณภาพเมืองไทย
ที่ชุมชนมณีพฤกษ์เนี่ยสมาชิกมีการรวมกลุ่มขึ้นเพื่อที่อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำการเกษตรให้มันมีความยั่งยืนขึ้นก็เลยหันมาที่จะปลูกกาแฟ
ซึ่งที่นี่มีแนวคิดในการดำเนินงาน มุ่งเน้นตามแนวทางการพัฒนาแปลงใหญ่ ห้า ด้าน เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกในระบบแปลงใหญ่ทำการเกษตรไปในทิศทางเดียวกัน มีการบริหารจัดการร่วมกัน ถือเป็นหลักสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การลดต้นทุนเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุเหลือใช้อย่างเปลือกเชอรี่เปลือกกาแฟอะไรพวกนี้มาทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อที่เอาเอาไปใช้ในแปลงอันนั้นก็คือจะเป็นการลดต้นทุนก็จะมีการเพาะต้นกล้ากันเองแล้วก็แจกจ่ายภายในสมาชิกกลุ่มเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อต้นกล้าจากข้างนอกมา
จากความพิถีพิถันของเกษตรกรที่ร่วมกันพัฒนาผลผลิตอย่างแข็งขัน ผ่านการบริหารจัดการด้วยระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ทำให้เมล็ดกาแฟจากแปลงใหญ่แห่งนี้กลายเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก รวมถึงได้รับรางวัลการันตี ถึงการเป็นกาแฟคุณภาพระดับต้นๆของโลกอีกด้วย ทั้งหมดนี้นับเป็นสิ่งที่สะท้อนความสำเร็จในโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ที่ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟบ้านมณีพฤกษ์สามารถพลิกฟื้นวิถีแห่งการทำการเกษตรให้สามารถก้าวสู่ความยั่งยืนได้ในอนาคตต่อไป
ขายดีมากขึ้นฮะราคาก็อยู่สูงอยู่ฮะทำให้มีรายได้ตอบโจทย์กับครอบครัวเราด้วยฮะ
ดีมากเลยครับที่เรามีแปลงใหญ่ลดต้นทุนเยอะมากเลยครับ